ครูปิดประมาณ เซนครึ่งนะคะ อันนี้กว้างไม่เท่าไหร่ ปิดหนึ่งเซนก็ได้ นะคะ คอหลังก็เหมือนกัน เนื่องจากว่าจะทำคอปาดนะคะ ปิดตรงไหนก็ได้นะคะ หนึ่งเซนปิดไว้ก่อน ให้มันหายไป บริเวณแถวเส้นอกนะคะ ตีไว้ก่อน ยังไม่รู้นะ พอเสร็จแล้วนะคะ ให้มาขยายคอ ขยายคอนะคะ เดี๋ยวหาดินสอสีกัน ขยายคอออกมานะคะ คอปาด ถ้าตามหลักแล้วก็คือมันจะปาดถึงไหล่เลย นะคะ แต่ทีนี้เราไม่อยากปาดมาก
คอปาด
ปาดก็คือจากไหล่มาเนี่ย
จากไหน
จากนี่มานี่เลยนะคะ ให้ขยายคอก่อนนะคะ แต่ครูจะไม่ปาดมากนะ ให้เราลองปิดเกล็ดตรงนี้นะคะ แล้วก็แบ่ง แบ่งตะเข็บไหล่ตรงนี้ออกเป็นแปดส่วน แบ่งครึ่ง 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 ได้แปดส่วนไหม นะคะ แบ่งออกเป็นแปดส่วนนะคะ ให้ได้แปดส่วน ทีนี้เรามาคิดว่าเราจะเอาส่วนไหนเป็น ลักษณะคอปาด บางคนเอาส่วนนี้เลย ต้องการแบบไหล่กว้างๆ ปาดมาถึงนี่เลย นะคะ แต่ทีนี้เราไม่อยากปาดมาก เพราะว่าเราจะทำจีบตรงนี้อยู่ ตรงนี้เห็นไหม เอาแค่ครึ่งไหล่ก็ได้นะคะ คอปาดครึ่งไหล่ เนาะ เอาครึ่งไหล่เนาะ มันจะเหมาะสมกับคอปาดไหม สมมติว่าครูต้องการที่ครึ่งไหล่ตรงนี้นะคะ คอปาดถ้ากว้างมากๆนะคะ ตรงนี้ยกขึ้น แต่ถ้าเกิดว่า อ่า เราไม่อยาก เราไม่อยากให้มันแบบปาดกว้างมาก เราเอาลงได้นะคะ ลงมาสักประมาณเซนหรือเซนครึ่ง หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า อันนี้ก็แบ่งเป็นแปดส่วนก็เลือกเอานะคะ สมมติว่าครูเอาครึ่งไหล่ตัวเนี้ย ปาดก็แล้วแต่เรานะ เราจะกว้างมากกว้างน้อยนะคะ
หนึ่งกระดุก
อ่า ครูเอา เอาครึ่งไหล่เลย ครูก็จะปิดเกล็ดคอตรงนี้เข้าไป ลักษณะเป็นแบบถ้วยนิดๆ อ่า สักเซนครึ่ง ตีไปเลยนะคะ ปาดเราไม่อยากปาดกว้างมาก ปาดอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ ครูเอาครึ่งไหล่นะคะ ใครจะแบ่งเป็นแปดส่วนก็ได้นะคะ อย่าได้กว้างมากกว้างน้อยขึ้นอยู่ความต้องการนะคะ คอปาด ทีนี้ข้างหลังก็คือจุดนี้ใช่ไหมคะ ปิดเกล็ดนะ ถ้าคอกว้างๆนี้ต้องปิดเกล็ดนะคะ นี่ปิดเข้าไปก่อน ครูครึ่งไหล่อันนี้ก็ครึ่งไหล่เหมือนกัน และลงตรงนี้นะคะเยอะหน่อยประมาณ สามเซน นะคะจากนี้ลงนี้มาสามเซน แล้วก็ปาด นะคะ สังเกตนะคะคอปาดข้างหน้าครูเอาลงน้อย นะคะข้างหลังเอาลงเยอะเห็นไหมคะ ถ้าเป็นคอกลมเท่ากันใช่ไหมคะคุณออกเท่าไหร่คุณลงเท่ากันออกเท่าไหร่ลงเท่ากันแต่ทีนี้ถ้าเป็นคอแหลมก็คือออกเท่าไหร่แล้วแต่เราเราจะลงลึกได้เท่าไหร่แปดถึงสิบเซนหรือความต้องการของเรานะถ้าเป็นคอปาดกว้างออกมาแล้วก็ ตรงนี้อย่าลึกมากถ้าลึกมากไม่ใช่คอปาดแล้วนะคะมันจะเป็นคอกลมคอยูคออะไรไปอย่างเงี้ย ปาดก็คือลักษณะจะเป็นแบบ
ลงมานิดเดียว
นิดๆนิดเดียวนะคะกลุ่มคอของเราลงมานิดเดียวแล้วก็ปาด
ปุ่มคอแล้วก็ลงมานิดเดียว
เขาเรียกคอปาดแต่ถ้าเกิดปาดกว้างๆ จากไหล่มาตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเส้นเดิมของคอเลยนะคะถ้าคอกว้างๆเส้นเดิมคอมันนี่เลย
เส้นเดิม
อย่างเงี้ย อันนี้ครูปาดไม่กว้างครูก็เลยเอาลงแต่ถ้าเกิดว่าปาด จริงๆแล้วคือตามเส้นคอหรือสูงกว่าคอด้วยซ้ำให้อยู่อย่างนี้เลยเนี่ย
ปาดกว้าง อืม
ปาดมาอย่างนี้ แต่ข้างหลังต้องเอาลงนะ ประมาณสามเซนนะคะ เสร็จแล้วยังครูยังไม่ปิดเกล็ดนะครูยังไม่ปิดสกอตเทปนะคะให้กว้างออกเนี้ยเราจะได้เห็น อ่าพอปาดเสร็จนะคะ อ่าพอปาดตรงนี้ เรามาทำกำหนดขอบ ขอบตรงนี้ที่เราจะเอาออกบางคนขอบเล็กๆแค่สองเซน เรากำหนดขอบนะคะ ขอบคอเสื้อที่เราจะแยกออกมานะคะ วัดต่ำลงมานะคะขอบกว้างเท่าไหร่ ถ้าขอบเล็กๆก็ประมาณสองเซนสามเซนก็ได้แล้วแต่บางคนเอาสาม ครูจะเอาสองนะ พอเอาสองเสร็จแล้วนะคะตอนนี้สองเซนครูจะทำเป็นแบบลักษณะเป็น ธนูออกมาก่อนนะคะ เพราะครูจะติดกระดุมตรงนี้ ติดกระดุมให้เกยกันสักประมาณสองเซนครึ่งถึงสามเซน
อืม
ส่วนนี้นะคะบางคนอาจจะม้วน มาอย่างนี้ก็ได้ นะคะ นี่คือตำแหน่งที่เราจะเจาะกระดุม ประมาณสองถึงสามเซนนะคะขึ้นอยู่ว่าต้องการเกยถ้าเกยกว้าง กว้างๆแล้วก็ทำ ยาวๆออกมาก็ได้แล้วแต่นะคะ พอสองเซนเสร็จ เราก็ทำตีตามเส้นคอเลยนะคะ สองเซนสองเซน แล้วก็ตีเส้นตามคอเสื้อของเราเราได้คอแล้ว สองเซนนะคะ วัดดีๆก็ได้ สองเซน สองเซน นี่คือเนื้อที่ขอบ
แนวขอบ
อ่า แนวขอบข้างบนตัวเนี้ย คือเราต้องขยายคอก่อนนะคะ แล้วก็ทำสาบนี้เข้าไปนะคะ พอเสร็จแล้วทำข้างหลังไหม ถ้าเกิดว่าเราอยากทำเฉพาะข้างหน้า จบแค่นี้ แต่ถ้าเกิดต้องการข้างหลังต่อ คุณก็ทำเหมือนกัน ต่อขอบออกมา
ข้างหลังมันจะโค้งโก่ง ถ้าเราใส่เกล็ดเยอะ
ถ้าเกิดเราต้องการข้างหลังนะคะ เราก็ทำข้างหลังด้วย สองเซน สองเซนเท่ากันนะคะ
เออใช่ มันต้องทำ ทำขอบไปเฉยแต่ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำจีบ เออเออใช่ใช่
แต่ตัวนี้ไม่ใช่ปกนะ ไม่ใช่คอตั้ง ไม่ใช่นี่นะ
เหมือนเป็นสาบคอเหมือนเป็น
ใช่ มันเหมือนสาบคอพี่ สาบคอ สองเซนนะคะ สองเซน เราจะตัดส่วนนี้ออกนะคะ ตัดออกแล้วก็เอามาต่อตัวนี้ ต่อตัวนี้ขึ้นไปนะ เดี๋ยวค่อยต่ออีกทีนึง เพราะเราจะรู้ว่าเส้นรอยต่อของเรามันตรงกันไหม พอเราได้ตามเส้นคอตรงนี้เสร็จ เรามาดูทีนี้นะคะว่า ข้างหน้าตรงนี้เราจะเจาะนะคะ เจาะเป็นหยดน้ำหรือไม่ก็คือเป็นสาบ เป็นอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ก็คือตรงจุดเนี้ยนะคะ ให้วัดออกมา ถ้าทำเป็นหยดน้ำหรือผ่านะคะ วัดเข้ามานะคะ ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือประมาณหนึ่งเซนก็ได้ แล้วก็ลึกลงมา ต้องการลึกแค่ไหนนะคะ อย่าลืมว่าหน้าอกสูงเราอยู่ตรงนี้ ถ้าลึกมากมันก็จะ
มันจะพอง
โป๊ะ มันจะโป๊ะ
อ๋อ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 ไอไอหยดน้ำ
จ้า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่า อ่า เราอยากโชว์ โชว์ได้เลยนะคะ เนี่ยเรานึกถึงว่าเออ
<laughs>
อกสูงเราอยู่ตรงนี้นะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า เนินอกของเราอยู่ตรงนี้ เราต้องการหยด หยดก็อย่าให้มัน
สักแค่นี้ หยดจริง
อย่า เออ อย่าให้มัน อย่าให้มันลึกมาก ดู ให้สวยงามแล้วกันนะคะ แล้วก็ทำเป็นรูปหยดน้ำมา อย่างเงี้ย นะคะ หรือถ้าใครเจาะโปโลค่อยว่ากันอีกทีนึง ถ้าเจาะโปโลก็คือ อ่า เส้นตรงแล้วก็ทำเป็นสาบออกมานะคะ สาบโปโล เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเรียนตอนที่เรียนปกเนาะ
ๆ ค่ะ
เอาคอตามรูปนี้ก่อน เดี๋ยวบอกว่ารูปอย่างเงี้ย อาจารย์สอนอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย จำได้ไหมคะ อันนี้ก็ลึกตามต้องการนะ แปดถึงสิบเหมือนกันนะคะ วัดลงมา ให้เราสังเกต อกสูงของเราถ้าเกิดมันต่ำมาก ใส่แล้วมันจะเห็นเนินอกไหมอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดคนไม่ อ่า ไม่ซีเรียส ต้องการเซ็กซี่ก็ได้ แล้วก็ใส่เสื้อข้างในเอานะคะ หรือใครจะเจาะเล็กๆ เรียวๆลงมาอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ใครจะเจาะเป็นมุมแหลมมุมเหลี่ยมได้หมด นะคะ ให้เราออกแบบเอง พอเสร็จแล้ว นะคะ ตัวเสื้อนะคะ เราวาดโครงไว้ให้หมดก่อน เราค่อยมาแยกทีหลัง ก็ตามแบบเสื้อมานะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ข้างล่าง เสื้อตัวนี้นะคะ พอเราจะรูดคอข้างบนจะต้องมีการปิดเกล็ดพวกนี้ เพื่อต้องการให้เนื้อที่ตรงนี้มันกว้างออกสำหรับที่เราจะรูด ฉะนั้นเกล็ดที่มันบังคับเอวไว้ตรงนี้ให้เราตัดแยกออกมานะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่แยกออกปุ๊บเราจะปิดเกล็ดไม่ได้ นะคะ ทีนี้เพิ่มความยาวอาจจะทำเป็นชุดแสกนะคะ แสกก็คือถ้าเราทำจากตัวเสื้อของเรานะคะ สะโพกตรงนี้ บวกไม่เกินสองนะ ถ้าทำแสกนะคะ สะโพกบวกสองนะคะ หารสี่บวกหนึ่งลบหนึ่ง นะคะ นะ หารสี่ลบหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้อันนี้บวกหนึ่ง
อ๋อถ้าเสื้อตัวเสื้ออาจารย์ถ้าถ้าเราจะเราทำชุดแสกเนี่ยสะโพกนี้เราจะบวกแค่สอง
จ้ะถ้าทำแสกบวกแค่สอง
อืม
หรือเอารอบสะโพกหารสี่เลย ให้พอดี
อืม แต่โดยปกติถ้าเราทำเสื้อสะโพกเราจะบวกแปดบวกอะไรอย่างนี้อ๋อ
นะคะมันจะได้ไม่ป่อง ใช่เพราะเสื้อมันคนละท่อนนะคะ
อ๋อ
มันต้องใหญ่กว่าตัว
อ๋อ
เสื้อออกมา ถ้าแสกชุดติดกันพยายามทำให้พอดีหรือบวกไม่เกินสองเซน
อืม
นะคะ ทีนี้ตัวเสื้อตัวนี้ครูบวกไว้ ประมาณ อ่าแปดเซนอย่างเงี้ย แล้วก็ลดเข้ามาก็ได้ สักประมาณ แปดเซนก็สองเนาะสองสี่หกแปด สองเซนสองเซนอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเราทำทรง A บานไม่มีปัญหาทีเลยนะ เสร็จแล้วสองเซนนะคะ เราแต่งเส้นนี้ใหม่เลย เราจะทำแสก ใครไม่ทำแสกก็ได้นะ แล้วแต่นะคะ
ถ้าเราทำทรงเอเราต้องตีจากเส้นไหนคะอาจารย์
เส้นสะโพกค่ะ
เส้นเส้นสะโพกเลยใช่ไหม
เส้นสะโพกบน เนี่ยได้เส้นนี้ปุ๊บตีไปเลย
อ๋อสะโพกบนใช่ไหม
ถ้าเป็นทรง A นะ หนูก็ตีเส้นนี้ไปเลย มันจะ A พอดีเลยนะคะ
อืม
ถ้าเป็น A นะคะเอ๊ะไปเลยอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าหนูไปทำหางปลาหนูต้องมาฟิกสะโพก
อืม
ตีฉากลงมาหาเข่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สมมติว่าเราทำหางปลาอะไรอย่างเงี้ย เราต้องฟิกสะโพกไว้ก่อน แล้วตีเส้นตั้งฉากลงมา หาระยะเอวถึงเข่า แล้วก็วัดย้อนกลับขึ้นมาประมาณ สิบถึงสิบห้า เซน สมมติว่าเราทำ เอวถึงเข่าของคนเรานะคะ อยู่ประมาณ ยี่สิบ นิ้ว นะคะ เอวถึงเข่านะ ประมาณ ยี่สิบ นิ้ว ถ้าทำหางปลานะ ยี่สิบ นิ้วนะคะ อย่างเงี้ย ยี่สิบ นิ้วนะ จากนี้นะ จากเอวนะคะ ยี่สิบ นิ้ว ยี่สิบนิ้วนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราต้องวัดย้อนกลับตัวนี้ขึ้นมาเพื่อเราจะโค้งนะคะ ประมาณสิบ วัดย้อนกลับนะคะ สิบเซน สิบเซน ประมาณนะ บางคนต้นขาใหญ่ก็ไม่นี่นะ ไม่ ประมาณสิบเซนคือส่วนที่เราจะโค้งออก เสร็จแล้วเราก็วัดเข้านะคะ ขึ้นอยู่กับว่าถ้าใครต้นขาใหญ่ก็วัด แทบจะไม่วัดเข้าเลย ถ้าคนขาเรียวๆเล็กๆก็วัดเข้าประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะคะ อ่ะ หนึ่งถึงสองนะตรงนี้ หนึ่งถึงสองนะคะ วัดเข้า จำได้ไหมคะ จากเอวลงมา ยี่สิบ นิ้ว คือระยะเอวถึงเข่า เอวถึงเข่าเรานะคะ
โดยประมาณยี่สิบ
แล้วก็วัด
ยี่สิบนิ้ว
นิ้ว
ประมาณ ยี่สิบ นิ้วนะคะ จากเอว เอวจริงของเราแหละ
เอวจริง
ลงไปถึงหัวเข่าประมาณนะคะ ยี่สิบนิ้ว
โดยประมาณ
หรือเราจะวัดจากตัวเราก็ได้ ตัวลูกค้า ได้เท่าไหร่วัดจากเส้นเอวลงไป
ถ้าลูกค้าสูง เราก็สามารถที่จะวัดจากตัวลูกค้าได้เลย
ได้ แล้วก็วัดย้อนกลับขึ้นมา
แล้วก็ย้อนกลับขึ้นมา
ย้อนกลับขึ้นมา
สิบถึงสิบห้าเซนใช่ไหม
อ่า สิบถึงสิบห้า เซน ทีนี้คุณจะเอาสักประมาณสิบนะคะ ที่จริงออกสิบห้าก็ได้ สิบห้าก็อยู่ประมาณเนี้ย แล้วก็ตีโค้งออก
จะเดินสบาย
อืม จะเดินสบายใช่ ทีนี้นะคะ ให้เราโค้งเส้นสะโพกนะคะ ลงมาอย่างเงี้ย จากเส้นสะโพกของเรานะคะ สักกะสักประมาณ สี่ถึงห้า เซน ถ้าใครโค้งเป็นก็วัดลงมาก่อน สี่ถึงห้า อย่าตีจากเส้นนี้เลยนะคะ มันจะหักมุม วัดลงมาประมาณ ห้า เซน ปึ๊บ แล้วก็ตีเส้นนี้มานี่ ประมาณ ห้า เซนนะ ตีเส้นนี้มานี่ก่อน แล้วแต่งเส้นสะโพก อย่าให้มันหัก ให้มันรับกันอย่างเงี้ย ทีนี้นะคะ ความบานของหางปลานะคะ ตีไปเท่าไหร่ หาความยาวก่อน ความยาวคือแค่สุดกระดาษนี่แหละ จากเส้นนี้นะคะ จากตรงนี้ครูจะวัดออกไปประมาณ เจ็ดถึงสิบ เซน ครูเอาเจ็ดเพราะว่ามันสั้น ครูจะเอาเจ็ดเซนนะคะ เจ็ดถึงสิบ ครูจะเอาเจ็ดนะ เจ็ดถึงสิบนะคะ ให้ตีตรงก่อนอย่างเงี้ย ให้หนูตีเส้นนี้ออกมาไม่ก่อน ให้เป็นเส้นหักมุมมาอย่างนี้นะคะ พอเสร็จแล้ว ให้แต่งเส้น ถ้าเกิดเป็นกระโปรงยาวหนูก็แบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งแล้วแต่ง แต่งให้มันรับกันอย่างนี้ อย่าให้หัก
อืม
แบ่งครึ่งวัดเข้าประมาณ อ่า สักหนึ่งเซนไม่เกินหนึ่งเซน แต่งให้มันรับกันอย่างนี้นะ เพิ่มความยาวของตัวนี้ลงไปนะคะ เสร็จแล้วสมมติเสื้อครูยาวอยู่แค่นี้นะ ครูจะยกขึ้นตรงนี้ประมาณ สองจุดห้า เซน ชายกระโปรงนะคะ สองจุดห้า แล้วก็แต่งเส้นโค้ง ลงไปขอบ ลงมาตรงนี้ต่อ อย่าลืมว่ามันยังมีเกล็ดที่เราสามารถจะเพิ่มได้อีกอยู่นะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นหางปลานะคะ คุณจะต้องต่อกระดาษนิดนึง แล้วก็ให้ข้างหลังมันยาวกว่า ตีเส้นนี้บานออกไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ตีโค้งตรงนี้ลงมานิดนึงนะคะ หรือทำชายเท่ากันก็ได้ พอเสร็จแล้วนะคะ ตัวกระโปรงแผ่นหน้าคือบอกแล้วนะคะ ข้างบนเราจะรูด เราต้องตัดต่อตรงช่วงเอวนะคะ ยกขึ้นสักหนึ่งเซนแล้วตีโค้งมานะ เพราะเราจะตัดต่อตรงนี้ เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการแยกให้มันบานอีกนะคะ ให้เราตีลากเส้นตัวนี้ลงมาอีกนิดนึง แยกชิ้นเลยนะคะ มันจะเป็นแบบเสื้อแยกชิ้น หาตำแหน่งเข่าเหมือนเดิมนะคะ เข่าตรงนี้เราจะแยกชิ้นนะคะ อ่าเกล็ดตรงนี้นะคะ ให้เราวัดออกมาข้างละประมาณ ศูนย์จุดห้า อย่าเอาตามเส้นนี้เลยนะ พองแน่นอนนะคะ แล้วก็ตีโค้งลงมาอย่างนี้นะคะ เพราะเราไม่ปิดนะคะ ข้างหน้ามันจะพอง ศูนย์จุดห้า นะอ่ะทีนี้นะคะ ตรงนี้มันเป็นหัวเข่าของเรา ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันแบบโค้งเข้าแล้วบานออกอะไรอย่างเงี้ย วัด วัดออกข้างละเซนได้ หรือนะคะ ถ้าเกิดว่าเราวัดออกแล้วโค้ง มันจะเป็นลักษณะใส่แล้วจะเหมือนแบบทรงแจกัน สวยไหมไม่สวยเนาะ ข้างหน้าไม่ควรที่จะมันจะมาพองข้างหน้า ให้เราแต่งเส้นอย่างนี้เลยนะคะ ก็ตัดมุมตรงนี้ออกไปเลย พอถึงตรงนี้ปึ๊บออกมาเลย อันนั้นประมาณ สี่ถึงห้า เซน จากนี้มานี่ สี่ถึงห้า เซนนะคะ ให้มันบานออกชิ้นใครชิ้นมัน
อืม
ให้ถึงเข่าไม่บานออกเลย
พอถึงเข่าแล้วก็ให้บานออกไปเลย
ต้อง
อันนี้เก็บ
แต่เราต้องมาเก็บตรงนี้ตรงเส้นสะโพก
เก็บหน้าท้องเก็บเส้นสะโพก
ตรงเก็บตรงเส้นสะโพกไว้นะ
ค่ะ
ไม่งั้นตรงนี้มันจะพอง
ค่ะ
ตรงสะโพกก็จะพองใส่แล้วหน้าท้องเราไม่เรียบ ชิ้นข้างสีม่วงนะ อันนี้ตามเส้นลงมานะคะ แล้วค่อยบานออก ชิ้นกลางสีชมพู ตรงนี้จะเป็นสันทบ นะคะ เมื่อเราแยกชิ้นออกข้างบนนี่คือชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม แพทเทิร์นตัวเสื้อจะมีอยู่สามชิ้น ข้างหลังก็ทำเหมือนกัน เราก็ลากเส้นนี้ลงไปก่อนนะคะ ตรงสะโพกวัดออกมาข้างละ ศูนย์จุดห้า เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราตีบานออกเลยนะคะ ตีโค้งจากตรงนี้ลงมา โต๊ะเป็นหลุมนะคะ พอถึงตรงนี้ปุ๊บค่อยเบี่ยงออก เป็นพัดคือกว้างสี่เซนอยู่แล้วนะ ตีออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วค่อยเบี่ยงออก สี่เซน จะเป็นชิ้นใครชิ้นมัน ส่วนตัวนี้นะคะ พอถึงตัวนี้เสร็จ พอถึงตัวนี้นะให้เราบานออกไปอย่างเงี้ยประมาณ สี่ถึงห้า เซนเหมือนกันแล้วตีโค้ง แล้วค่อยต่อกระดาษอีกทีนึงนะ
ค่ะ
พอได้เสร็จนะคะ เราเข้ามาทำข้างบนทีนี้ การต่อเส้นอย่าลืมยกขึ้นตรงนี้หนึ่งเซนเสมอนะ รอยต่อของตัวเสื้อนะคะ เขาเรียกว่าต่อยกนะคะ เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าตัวเสื้อของเรานะคะ ถ้าต่อตรงนี้เลย มันก็คืออยู่ข้างบน ถ้าเกิดข้างบนเนี้ยเราต้องการแบบว่าให้มันเป็นแบบมีขอบมีอะไรอย่างเงี้ย เราแต่งได้นะ แต่งมานี่ ให้โค้งนิดนึง หรือจะแต่งขอบตรงๆก็ได้ สี่ถึงห้า เซน แล้วก็แยกชิ้นอีกออกอีกชิ้นหนึ่งแล้วมาปิดเกล็ดตรงเนี้ย แล้วก็วางเกณฑ์ผ้าให้มันสลับกันอย่างเงี้ยนะคะ
อย่างประมาณว่าที่เคยเห็นเขาก็เอาผ้ามันมาแต่งเอา ลูกไม้มาแต่งบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะว่าปิด ถ้าเกิดว่าเราต่อตรงนี้สูง มันจะอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
นะคะ ถ้าเราลดขอบลงมาอีกนิดนึง มันก็จะอยู่ต่ำลงมา ตรงนี้เราก็แต่ง บางคนอาจจะจับเดฟใส่ตรงเนี้ย บางคนอาจจะทำเป็นแบบผ้าคนละสีเอามาใส่ตรงเนี้ย
คือคือของมันจะมาทับ มันจะมาทับหรือว่าเป็น
ไม่ค่ะเราแยกตัดต่อ มันต้องแยกออก
แยกแยกคนละชิ้นเลย
แยกคนละชิ้น นะคะ เราเพิ่มเข้าไปเออตรงนี้นะ เราต้องการตัดต่อเราก็ตีไป ไม่จำเป็นต้องตัดตรง อาจจะเป็นตัดเฉลียงตัดอะไรก็ได้ อาจจะแหลมลงมา อาจจะแหลมขึ้นไปอย่างเงี้ยก็ได้
ไอไอชิ้นกลางนี่เราสามารถเอาผ้าอื่นมาทำมาแต่งได้ใช่ไหมอาจารย์
ได้ได้
อ๋อ
นะคะ อันนี้ก็คือให้เราแต่งเอง
คือเรา
นะ
เราต้องกำหนดดีไซน์ออกมาก่อนว่าเราจะทำแบบไหน
อืม พอเสร็จแล้วนะคะ ข้างหลังเรายังไม่นี่นะ เราทำตัวเสื้อให้มันเสร็จก่อน เสร็จแล้วข้างหลังเราจะแยกชิ้นยังไงในเมื่อเส้นมันทับกันอยู่
ค่ะ
นะคะ มีเกล็ดจบอยู่ตรงเนี้ย นะคะ บางคนอาจจะตัดต่อจากข้างบน บางคนอาจจะโค้งมาอย่างนี้ก็ได้ แต่ข้างหน้าทำเป็นจีบรูดอย่างนี้นะคะ ค่ะ แล้วแต่เรานะ ให้เราออกแบบเอง ถ้าเราจะแยกตัวนี้ก็ได้ ถ้าเราจะแยกมาตามคอเสื้อเพื่อปิดเกล็ดไปเลยก็ได้นะ มันขึ้นอยู่กับหนูนะ ตัวนี้ให้คิดเองนะคะ ครูคิด ครูไม่คิดมาก ครูจะโค้งมาอย่างนี้
แยกชิ้น
ยากสุดแล้วแบบเนี้ย
อืม
ครูจะไม่คิดมาก ครูบอกแล้วไง คิดมากก็ปวดหัว ทีนี้เราก็แยกออกเป็นชิ้นใครชิ้นมันได้นะคะ
แปด
ต้องการให้หลังเรียบๆ แล้วข้างหน้าเราจะทำจีบเข้าไปทีนี้ ทีนี้เราจะมาวุ่นวายข้างข้างบนทีนี้ ข้างหลังเราไม่คิดแล้ว จบ ข้างบนทีนี้มันมีโจทย์ให้ก็คือ ตัวเนี้ย ตัวรูดตัวเนี้ย
รูดคอ
เราจะรูดยังไงนะคะ เราจะรูดยังไง เราจะต้องปิดเกล็ดแล้วตัดตรงนี้ออก อย่างภาพที่ครูทำให้ไปเห็นไหมคะ ปิดเกล็ด ปิดเกล็ด ปิดเกล็ดตัวนี้แล้วตัดขอบออกนะ ปิดเลยนะ ครูจะ ครูจะตัดเลยนะคะ เพราะทุกคนถือว่ามีวิดีโออยู่แล้ว จะปิดไปก่อน เราจะตัดออกแล้ว แล้วค่อยไปเผื่อเย็บต่างหาก อีกทีหนึ่ง แยกไปเลยนะ ว่าครูแยกออกไปแล้ว เรียบร้อย มันจะเหลือเกล็ดพวกนี้ เห็นไหม ทีนี้นะคะ ต้องการรูดตรงนี้ เราจะปิดเกล็ดข้างบน นะคะ แล้วเปิดที่คอ นะคะ ปิดเกล็ดข้างล่าง แล้วมาเปิดที่คอหมดเลย ทีนี้นะคะ สมมติว่าเราต้องการ ถ้าเราต้องการรูด ปิดแค่นี้แล้วเปิดได้เลย รูดจบ แต่ถ้าเกิดต้องการจับจีบแบบนี้ คุณก็ต้องมากำหนดเส้นว่า เส้นที่เราจะตัดแยกเนี่ยมีกี่เส้น ให้มามารวมกันอยู่ที่จุดเส้นอก อ่า เส้นนี้ ตีมานี่ วัดมาสักสองสามเซน แล้วก็ลากมานี่ ถ้าต้องการจับจีบนะ อันนี้สามสี่เซน แล้วก็ลากมาอย่างเงี้ย ลากให้หายไปที่เส้นอก เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดพวกนี้นะคะ ลองปิดดูนะ ครูจะปิดแล้วนะคะ แต่ครูต้องหาที่เปิดก่อน
อาจารย์คะนิดนึงนะคะไอ้ที่บอกว่าถ้ารูดเนี่ยก็หมายความว่าเราก็เย็บสามเส้นแล้วก็ค่อยๆรูดจับจีบมาให้เท่ากับคอใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้เรากำลังจะแบบจับจีบตรงนี้
อืม เราจะจับจีบ เราก็มากำหนดเส้นจีบ ปิดเกล็ดก่อนก็ได้นะ ทีเส้นจะได้ทีเดียว หนึ่งจีบสองจีบสามจีบ
สามจีบ
อ่ะสี่จีบ
สี่จีบ
กูหลายใจมากเลย
สี่จีบสอง
ได้กี่จีบแล้ว
สาม
หนึ่งสองสาม
สามสี่
สี่แล้ว นะคะสี่จีบ ทีนี้นะคะการแยกก็คือเราต้องตัด ให้มันตามเส้นก่อน เสร็จแล้วนะคะ ให้ปิดเกล็ดตรงนี้
ปิดเกล็ด
เดี๋ยวครูจะปิด
ปิดด้วยการตัด
เราจะทำจุดไหนก่อนก็ได้ เปิดตรงนี้นะคะปิดตรงนี้เข้าไป ปิดเข้าไปอย่างนี้เลย เกล็ดตรงนี้มีปิดไปก่อนนะถึงแม้จะเป็น อันนี้คือปิดเกล็ดคอที่เราจะทำขอบ แล้วก็ปิดปลายไปเลยเห็นไหมคะตอนนี้จะแยกออก ต้องแยกรอไปก่อน เราจะแยกยังไงทีเนี้ย อ่ะครูตัดอย่างนี้นะคะแล้วครูก็ตัดตามเส้นอกมาก่อน เพราะครูไม่ต้องการให้มันพองมาถึงข้างล่างต้องพองแค่ เส้นอกของเรา เห็นไหมคะครูตัดแยกอย่างนี้นะ แต่ครูไม่ให้ขาดนะ เพราะกลัวมันหาย อ่ะเสร็จแล้วนะคะเมื่อเราได้ตัวเสื้อนี้เสร็จเราจะทำจีบหนึ่งสองสามสี่ นะตัดตรงไหนก่อนก็ได้นะคะตัดนี่ก่อนตัดนี่ก่อนก็ได้แล้วแต่ ครูตัดเส้นนี้
เสียว เสียวหายเสียวขาด
เสียวขาด ไม่ขาดแล้วค่ะขาดแล้วต่อได้แปะก็เทปเอา นะ ตัดแยกไปเลย แต่อย่าให้ขาด
ใช่
เห็นไหมคะ ให้เหลือนิดนึงนิดนึงเนี่ยเราก็ตัดแยกออก โดยที่จุดอกอยู่ที่เดิมเห็นไหมคะแล้วจับตัวนี้มาปิดตัวนี้ก่อน
อ๋อ ปิดเกล็ด
ปิดเกล็ด ปิดเกล็ดใต้อกก่อนอ่ะ
ใต้อก
ปิดตรงนี้ก่อนนะ ทำยังไงตัวนี้จะแยกออกทีนี้เราก็ยกตัวนี้มา ดึงขึ้นนิดนึงให้ตัวนี้มันสูงขึ้นมาประมาณหนึ่งเซน นะคะตัวนี้ซึ่งจะแยกออก เราดันตัวนี้ขึ้นมา หนึ่งเซนอย่างเงี้ย
ดันเส้นอกออกมาครึ่งเซน
เห็นไหมคะเนี่ย ครูมีอยู่ตอนนี้เส้นหักมุมตัวนี้ประมาณหนึ่งเซนนะ
ค่ะ
หนูก็ดันขึ้นมานี่หนึ่งเซนเห็นไหมคะช่องไฟมันจะแยกออก นี่เส้นนี้พอถ้าเกิดว่าเราไม่ดันจะอยู่อย่างนี้เห็นไหมคะเราดันผ้าเอาดันแพทเทิร์นขึ้นมาประมาณหนึ่งเซนอย่างเงี้ย
มันจะอ้ารับ
อ่ามันจะอ้ารับกันแล้วก็เกลี่ยให้มันเท่าๆกัน ไม่มีกระดาษ
กระดาษกระดาษม้วนเอาใส่กระดาษนะ
หยิบกระดาษสีฟ้าก็ได้ตรงนั้นอ่ะ นั่นน่ะ อยู่บน
พี่สาคร
ค่ะ
อ่า
จะมองเห็นไหมคะ อ่ะพักก่อนก็ได้สต็อป